ที่จริงแล้วคนที่ควรจะมายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ดิฉันแต่ควรจะเป็นอาจารย์อภิชาติโทษทีอาจารย์ธนาพลลิ่มอภิชาตินะคะแห่งภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะเป็นคนริเริ่มในการทำหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทุ่มเทในการทำงานมากที่สุดนะคะ แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ย อาจารย์ติดภารกิจสำคัญซึ่งไม่สามารถที่จะเลื่อนได้นะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยทำแบบเรียกว่าคือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยฉันคงจะอยู่ที่ประมาณ 20% เท่านั้นเองในฐานะบรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้นะคะอาจารย์อภิชาติเนี่ยโทษทีอาจารย์ธนาพลเนี่ย หรืออาจารย์ยิ่งนะคะ เป็นคนที่กำหนดว่าหนังสือเนี่ยควรจะออกมามีเนื้อหาอะไรบ้างประกอบด้วยบทความแบบไหนบ้างยังไงนะคะแล้วก็ยังทำหน้าที่ในการที่จะแบบตรวจทานทั้งต้นฉบับที่แปลเป็นจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ต้นฉบับที่เขียนโดยนักวิชาการไทยเป็นภาษาไทยนะคะดิฉันเองเนี่ยมาทำตอนหลังเท่านั้นเองเมื่อคุณอนาเตอร์ธนาพลนะคะอิ๋วสกุลหรือว่าปุ๊แห่งฟ้าเดียวกัน นะคะบรรณาธิการบริหารเนี่ยขอให้มาช่วยดูหน่อยเพราะรู้สึกว่าหนังสือมันชักจะใช้เวลาในการทำนานเกินไปละ นะคะดิฉันไปเมื่อคืนนี้ไปเปิดดูว่าเราเริ่มทำหนังสือกันเมื่อไหร่นะคะก็พบว่าได้อีเมลฉบับแรกจากอาจารย์ยิ่งธนาพล ชวนให้มาเขียนหนังสือร่วมกันเนี่ยก็คือวันที่ 4 มกราคม 2560 ก็คือปีที่อาจารย์ธงชัยกำลังจะย่างเข้าสู่ 60 ปีนะคะพูดง่ายๆก็คือ 8 ปี ปีนี้อาจารย์ 68 แล้วนะคะอีก 2 ปีก็ 70 ที่อาจารย์บอกว่า 170 ก็แล้วกันก็รู้สึกไม่เอาอะอยากเข้ามาปีนี้นะคะ นอกจากอาจารย์ยิ่งธนาพลแล้วเนี่ยนะคะที่มีบทบาทสำคัญในการทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ต้องเอ่ยชื่อก็คือคุณธนาพลอิ๋วสกุล นะคะบรรณาธิการบริหารของฟ้าเดียวกัน หนังสือเล่มนี้ท่านจะพบว่าหนามากๆนะคะในภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้เงินในกระเป๋าเราก็ร่อยหลอลงนะคะการตัดสินใจทำหนังสือวิชาการเล่มหนาขนาดนี้นะคะ เรียกว่า ถ้าใจไม่เด็ดพอนะคะไม่รักกันจริงคุณธนาพลคงจะไม่ ทุ่มเทให้ขนาดนี้แล้วก็แกก็เป็นคนที่แบบทุ่มเทติดตามนะคะพยายามจี้ให้หนังสือออกมาให้มากที่สุด อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะคะ ก็คือทีมงานบรรณาธิการของฟ้าเดียวกันซึ่ง ดิฉันเชื่อว่าใช้เวลาในการทำมากกว่าดิฉันในฐานะบก.คนที่2ซะอีกนะคะเพราะว่าทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเรียบเรียงแก้ไขดูเชิงอรรถคือเป็นพูดง่ายเป็นทีมงานกรรมาธิการมือหนึ่งจริงๆของประเทศนี้นะคะ ก็ได้แก่คุณกล้วยอัญชลีบณีโรจน์คุณวิรภาอังกูลทัศนียรัตน์ คุณนุ้ยนฤมลกระจ่างดารารัตน์นะคะคุณพีวิทย์พิศวง และคุณพัชรีอังกูลทัศนียรัตน์นะคะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้หนังสือเล่มนี้ออกมาได้นอกจากนี้เนี่ยคุณกล้วยอัญชลีมณีโรจน์แล้วก็คุณพิษพงษ์พงศกุลยังเป็นคนที่รับหน้าที่ในการแปลบทความภาษาอังกฤษจำนวนมากออกมาเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ยังมีอาจารย์ฉลองสุนทรวณิชนะคะ อดีตอาจารย์ ภาควิชาประวัติศาสตร์อักษรศาสตร์ที่ก็เป็นคนหนึ่งที่มาให้คำแนะนำตั้งแต่แรกว่าอยากจะให้หนังสือนั้นมันมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะ คราวนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยทำไมเราจึงตั้งชื่อว่ามนุษยภาพหรือ humanism นะคะมันหมายถึงอะไรกันนะคะคำนี้คือ คำว่า humanism เนี่ยมันก็เป็นนิยามทางวิชาการที่หลากหลายนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยมีความชื่นชอบคุณฮันนาอาเรนนะคะซึ่งเป็นนักปรัชญาการเมืองสมัยใหม่เป็นปัญญาชนสาธารณะ แล้วก็เป็นผู้รอดตายจากระบอบนาซีนะคะเธอทุ่มเท ชีวิตให้กับการศึกษาและการต่อต้านระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จ นะคะตลอดชีวิต ถ้าเทียบเคียงกันที่คิดว่าอาจารย์ธงชัยเองก็ผ่านภาวะแบบนั้นมา แต่อาจจะเป็นระดับที่เล็กกว่า นะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะอ้างอิง นะคะ humanism ในนิยามของฮันนาอาเรนนะคะแปลว่าอะไร มนุษยภาพคือการตระหนักว่า คือความสามารถ ในการคิดไตร่ตรองใช้เหตุผลคือแก่นกลางของความเป็นมนุษย์ย้ำนะคะ คือการตระหนักว่าความสามารถในการคิดไตร่ตรองใช้เหตุผลคือแก่นกลางของความเป็นมนุษย์ไม่ใช่อำนาจ นะคะมนุษย์สามารถกำหนดความหมายและคุณค่าของชีวิตของตนได้ด้วยการแสวงหาความสุขให้ตัวเองสามารถดำเนินชีวิตที่ดีและมีความหมายพร้อมๆไปกับการช่วยให้ผู้อื่นมีชีวิตที่ดีมีความสุขได้ด้วยไม่ใช่แสวงหาแต่ความสุขให้ตัวเองเท่านั้น นักมนุษยนิยมจึงปกป้องสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างหัวชนฝา ต่อสู้เพื่อการเมืองที่ก้าวหน้าและเป็นประชาธิปไตย พวกเขาต่อต้านความไร้เหตุผลของลัทธิชาตินิยมและระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการทหารหรือเผด็จการคอมมิวนิสต์ หรือเผด็จการพลเรือนการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสรีภาพและความหลากหลายทุกรูปแบบในสังคมจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง นักมนุษยนิยมเห็นคนทั้งโลกเป็นคนเท่ากับตัวเอง ความรักและมิตรภาพของพวกเขาต้องข้ามพรมแดนระหว่างประเทศสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา อยากจะให้ท่านอ่านบทความชิ้นหนึ่งนะคะในหนังสือที่เขียนโดยมิตรสหายท่านหนึ่งที่เอามาจากข้อความจดหมายที่อาจารย์ธงชัยเขียน ติดต่อกันตั้งแต่สมัยอาจารย์จะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกปีต้นๆเลยที่มหาวิทยาลัย ซิดนีย์จะเห็นถึงความ รู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกภูมิภาคหนึ่งของโลกนะคะในลาตินอเมริกา นี่คือว่าสิ่งเหล่านี้นะมันอยู่กับอาจารย์ธงชัยมานี่คือว่าตั้งแต่สมัยที่ยัง เป็น นักกิจกรรมมหาวิทยาลัยจนถึงการเข้าสู่วงการมหาวิทยาลัยนะคะ อาเรนเชื่อว่าวิกฤตการณ์ทางการเมืองของโลกในปัจจุบันคือวิกฤตของมนุษยภาพ และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งของการที่เราคุยกันนะคะจะคุยกันหลังจากนี้ในหัวข้อสภาวะไร้มนุษยภาพในสังคมไทย การเมืองที่ดีจะต้องปกป้องมนุษยภาพไว้หากไร้ซึ่งมนุษยภาพสังคมนั้นก็ล้มละลายทางจริยธรรมและจิตวิญญาณ กล่าวอย่างตรงไปตรงมา พวกเราเห็นว่านี่คือนิยามความเป็นมนุษยนิยมของอาจารย์ธงชัยนะคะ หนังสือมนุษยภาพที่อยู่ในมือของท่านเล่มนี้ก็คือการคารวะต่อมนุษยภาพของอาจารย์ธงชัยผู้อุทิศ ชีวิตให้กับการครุ่นคิดและผลิตงานเขียนทางปัญญาอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง งานทางปัญญาของอาจารย์ธงชัยไม่เพียงมีคุณูปการต่อวงการหอคอยงาช้างทางด้านเอเชียศึกษาและไทยศึกษา แต่งานของอาจารย์มักถูกนำไปเผยแพร่และถกเถียงในพื้นที่สาธารณะ ท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองในสังคมไทยที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ฉะนั้นเนี่ยคงไม่เป็นการเกินเลยไปนักที่จะบอกว่ามีนักวิชาการไม่กี่คนในประเทศนี้ที่สามารถสร้างผลสะเทือน ได้เช่นนี้ มีนักวิชาการไม่กี่คนในประเทศนี้ที่หมกมุ่นจริงจังกับความก้าวหน้าถดถอยของวงการหอคอยงาช้างพอๆไปกับทุ่มเทความคิดและจิตใจอยู่กับการเมืองและการต่อสู้เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มากขึ้น อยากจะกล่าวถึงหนังสืออีกสักนิดนะคะบทความวิชาการในหนังสือเล่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แปลมาจากบทความภาษาอังกฤษอันเป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก ที่ทำโดยนักศึกษาต่างชาติที่มีอาจารย์ธงชัยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน นะคะ จำนวนงานที่มหาวิทยานิพนธ์ที่อาจารย์ธงชัยเป็นที่ปรึกษานั้นมีของคนไทยเพียงคนเดียว นะคะก็คือ อาจารย์ธนาพล ลิ่มอภิชาติ ว่าไปแล้วอาจารย์ธงชัยมีลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยน้อยมากนะคะลูกศิษย์ที่ทำวิทยานิพนธ์กับอาจารย์ธงชัยในจนถึงปัจจุบันนะคะก็คือมีคนเดียวคืออาจารย์ธนาพล ส่วนอีก4บทนะคะ มีบทความที่เป็นที่เอามาจากงานวิทยานิพนธ์ ทั้งหมด6บทด้วยกันเป็นของอาจารย์ธนาพล1บท ส่วนอีก4บทนั้นเขียนโดยคนที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ แต่เป็นมิตรสหายและนักศึกษารุ่นที่ได้รับอิทธิพลจากความคิดจากงานทางวิชาการนอกนั้นก็จะมีบทความของอาจารย์ยุติมุกดาวิจิตรที่พูดถึง การให้ภาพรวมทั้งหมดของงานทางวิชาการของอาจารย์ธงชัยนะคะ แล้วก็เป็นทัศนะของ ส่วนตัวที่อาจารย์ธนาพลมีกับอาจารย์ยิงแล้วก็ของมิตรสหายโทษอาจารย์ธนาพลมีกับอาจารย์ธงชัยแล้วก็ของมิตรสหายท่านหนึ่งที่มีกับอาจารย์ธงชัย นะคะขออนุญาตขายหนังสือนิดหนึ่งแม้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะไม่มีธีมที่ชัดเจนนะคะเพราะเกิดจากการรวบรวมงานวิทยานิพนธ์หลายชิ้นเข้าด้วยกันแต่เกือบทุกชิ้นเนี่ย มาจากงานวิจัยที่ผู้เขียนใช้เวลาคร่ำเคร่งอยู่กับมันหลายปีทีเดียว นะคะวิทยานิพนธ์เล่มหนึ่งเนี่ยคุณใช้เวลาทำกับมัน5ปี6ปีบางคนถึง10ปีนะคะหลายชิ้นได้รับการตีพิมพ์เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ระดับโลกนะคะหรือน้อยสุดก็ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับโลกมาแล้วดังนั้นเนี่ยฉันคิดว่านี่เป็นงานรวมเป็นการรวมงานระดับคุณภาพทางวิชาการที่ได้มาตรฐานระดับคุณภาพของโลก นะคะดังนั้นนี่คิดว่าในห้องนี้เนี่ยน่าจะมีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่จำนวนมากรวมถึงคนที่ฟังอยู่ที่บ้านนะคะ ที่ก็ยัง struggle อยู่ว่าเอ๊ะจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรดีวิทยานิพนธ์เนี่ยมันควรจะมีคำถามแบบไหนควรจะมีคุณภาพแบบไหนอย่างไรนี่คิดว่า บทความต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าจะเป็น ตัวอย่างที่ดีที่ท่าน ควรจะได้ศึกษาแล้วก็ดูซิว่างานวิจัยระดับคุณภาพนั้นเขาตั้งคำถามอะไรกันแล้วเขาตอบคำถามเหล่านี้กันอย่างไรนะคะ อย่างนี้คิดว่านี่คืองานไม่ใช่งานที่แบบไปตามกระแสแต่เป็นงานที่คุณสามารถกลับมาอ่านมันได้หลายรอบทีเดียวแล้วเป็นงานคุณภาพที่ว่ามันจะใช้ไปได้อีกหลายทศวรรษนะคะ สุดท้ายนะคะแม้ว่าบทความส่วนใหญ่หนังสือเล่มนี้มาจากผลงานวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของนักศึกษาในที่ปรึกษาของอาจารย์ธงชัย กันนั้นก็พูดไม่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้ทำขึ้นโดยลูกศิษย์ของอาจารย์ธงชัย เพราะในบรรดาคนที่เกี่ยวข้องอย่างที่บอกมีอาจารย์ธนาพลอาจารย์ยิ่งคนเดียวที่เป็นลูกศิษย์ ขณะที่ลูกศิษย์ ที่เป็นฝรั่งของอาจารย์ธงชัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานหนังสือเล่มนี้ฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ทำขึ้นโดยเครือข่ายลูกศิษย์ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อแสดงความกตัญญูต่ออาจารย์ธงชัย นะคะ แต่ทำโดยคนที่เคารพในมนุษยภาพหรือความเป็นมนุษย์ของอาจารย์ธงชัยขอบคุณค่ะ